สวัสดีค่ะ พบกับเพิร์ทและรายการเม่าใหม่เจออะไร วันนี้เราจะคุยกันถึงประเด็นที่ว่าถ้าเรามีเงินลงทุนน้อย เราควรจะปั้นพอร์ตด้วยการ Day Trade หรือว่า VI ดีค่ะ แต่ก่อนอื่นก็ต้องยินดีต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ช่อง Money Hero เรามาร่วมกันสร้างสังคมนักลงทุนคุณภาพไปพร้อมๆกันกับ Money Hero ค่ะ ก่อนอื่นต้องบอกกันว่าหัวข้อที่เราจะคุยกันวันนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของความเห็นแล้วก็แนวทางต่างๆค่ะ ไม่ได้มีการ fix ตายตัวหรือไม่ได้มีกฎที่แน่นอนนะคะ ว่าจะต้องเป็นแบบนี้เท่านั้นทั้งนี้ทั้งนั้นมันขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละคนค่ะ วันนี้เพิร์ทมาให้ความเห็นเฉยๆค่ะ เพราะว่าเป็นสิ่งที่เพิร์ทเคยสงสัยตั้งแต่ตอนที่เริ่มเข้าตลาดมาใหม่ๆ ว่าเราควรจะลงทุนในแนวทางไหนถึงจะประสบความสำเร็จได้เร็วค่ะ คือทุกคนรู้ว่าเซียนหุ้นหลายๆท่านอย่างดร.นิเวศ วอร์เรน บัฟเฟตต์ก็คือประสบความสำเร็จในการลงทุนจากการเป็น VI หรือ Value Investor นะคะ ถือหุ้นในระยะยาว แต่บางคนก็บอกว่าถ้าเราจะถือหุ้นในระยะยาวทุนเราจะต้องเยอะก่อนสิ ถ้าทุนเราน้อยเนี่ยเราอาจจะต้อง day trade ไปก่อนเพื่อปั้นพอร์ต แล้วพอพอร์ตเราโตถึงระยะหนึ่งแล้วเราค่อย VI เพิร์ทก็สงสัยว่า แล้วทางไหนถึงจะเหมาะนะคะ และหลังจากที่เพิร์ทได้ลองศึกษาหาข้อมูลมา ประกอบกับประสบการณ์ของตัวเองจากการที่อยู่ในตลาดมา 1 ปีนะคะ ซึ่งไม่ได้เยอะหรอกแต่ต้องบอกว่าเป็น 1 ปีที่ต่อเนื่อง ไม่มีวันไหนที่ตลาดเปิดแล้วเพิร์ทไม่ได้ดูหุ้น กลับมาที่คำถามของเราค่ะ ต้อง day trade เพื่อปั้นพอร์ตก่อนไหม แล้วถึงเวลาค่อย VI จะขอแชร์มุมมองอย่างนี้ค่ะ จริงๆการ day trade อะค่ะ มันเป็นศาสตร์ที่ยากนะ แต่ เป็นสิ่งที่มือใหม่ จะชอบ แล้วก็สนใจ แล้วก็รู้สึกว่าแบบฉันจะต้องทำให้ได้ เราอาจจะเห็นจากไอดอลหลายๆคนที่เขาเป็นสาย day trade เนาะ แบบเข้าไปลงทุนแป๊บเดียว เก็บกำไรออกมาได้เป็นล้านๆ ได้เป็น10ล้าน อีกอย่างหนึ่งก็คือ day trade มันสนุกแหละคือตัวเพิร์ทเองก็ชอบนะ รู้สึกมันท้าทายอะแบบว่าตื่นเต้นเนาะ หัวใจมันจะต้องเต้นนิดนึงแหละ เพราะว่าลุ้นไง มันจะไปต่อไหม เฮ้ยไปถึงไหนอะไรเงี้ย แล้วก็เสร็จขายปุ๊บ โอเค ได้กำไร เข้าไปเล่น 5 นาที 10 นาที เก็บกำไรกลับบ้านแล้ว ไม่ต้องเสี่ยงกับการว่าถือหุ้นเสร็จเจอสถานการณ์อะไรหุ้นเปิดแก็บลงหรือเปล่า หรือวันรุ่งขึ้นมีข่าวแรงๆ มีโควิดมาทำให้หุ้นลง ไม่ต้องไปเสี่ยงตรงนั้นนะคะ แต่ว่าจริงๆก็คือยิ่งเราเทรดเยอะอะค่ะ ความเสี่ยงก็จะมีสูง นั่นหมายความว่าเราต้องแม่นและต้องคมมากเลยนะ ในจุดที่เราจะเข้าซื้อแต่ละครั้งอะค่ะ ถ้าเราไม่คมจริง โอกาสพลาดก็จะเยอะ ทีนี้ในการที่เราเทรดเยอะอีกส่วนหนึ่งก็คือค่าคอมมิชชั่นที่เราต้องจ่ายค่ะ การที่เราซื้อขายบ่อยๆ เราก็จะต้องโดนหักค่าคอมมิชชั่นบ่อยเช่นเดียวกันค่ะ แล้วก็ข้อนี้ค้นพบมาด้วยตัวเองเลยว่าจริงๆ แล้วการที่ day trade เราจะได้กำไรเยอะๆนะคะ มันต้องขึ้นอยู่กับต้นทุนที่เยอะด้วยนะ เวลาที่เรา day trade คือเรากินกำไรในระยะเวลาที่สั้นมากๆ 3 ช่อง 5 ช่อง แล้วเราก็ออกเลย ในกรณีถ้าทุนเราน้อยเนี่ย เราก็จะทำ MM ได้น้อยใช่ไหมคะ เพราะว่าเราไม่สามารถเสี่ยงได้เยอะเนาะ เพราะฉะนั้นกำไรในแต่ละช่องที่เราจะได้อะเราก็จะได้แค่แบบนิดเดียว สมมติเรา MM ไว้แค่ช่องละ 100 หุ้นวิ่งไป 5 ช่อง เราขายเราทำกำไรได้ 500 500 นี่โดนหักภาษี โดนหักค่าคอมมิชชั่นอีก เพราะฉะนั้นมันก็จะได้อยู่ประมาณ 400 กว่าๆเนี่ยค่ะ มันก็เลยกลายเป็นแบบ เอ้ย เรา day trade แล้วมันพอร์ตโตจริงเหรอ หรือว่าเราได้แค่ค่าชาบู ค่าบุฟเฟ่ ค่าชาเขียว เคยทำเหมือนกันนะ แบบ เป็นช่วงทดลองอะแบบไม่รู้ว่ามันจะวิ่งจริงหรือเปล่า แต่ว่าอยากลองดู ตอนนั้นเล่นกันกุลมั้งคะ ช่วงใกล้ๆปิดตลาดอะไรเงี้ย แบบรอแก๊ง4 โมงเย็นจะมาแล้ว ใส่ไปลองดู1,000หุ้น ทีนี้เขาก็วิ่งไปเลยนะ เข้าปุ๊บวิ่งเลย 5 ช่อง 6 ช่อง 8 ช่องประมาณเนี้ย ขายออกมา ตึ้ง ได้กำไรเท่าไหร่รู้ไหม64 บาท <laughs> โอเค ได้ค่าชาเขียว1แก้ว มันก็เลยกลายเป็นแบบ เรา day trade หาค่าชาเขียวหา cash flow ไปวันๆ ซึ่งมันก็หมดแล้วอะถ้าได้แค่เนี้ย แต่มันไม่ได้พอที่จะทำให้พอร์ตเราโตขึ้นถูกไหมคะ แล้วถ้าการที่เราต้องการจะ day trade แล้วได้กำไรเยอะขึ้น แน่นอนว่าเราก็ต้อง MM ให้สูงขึ้นจำนวนแต่ละช่องอย่างน้อยช่องละพันและช่องละ 2,000 ต้นทุนที่จะทำ MM ได้ช่องละพัน 2,000เนี่ยมันจะต้องอยู่หลักแสนและ อันนี้พูดในกรณีของหุ้นไซส์เล็กถึงไซส์กลางนะคะ ก็คือตั้งแต่ประมาณ 1 บาทขึ้นไปถึงประมาณ 5 บาท ในกรณีนี้ถ้าเป็น 3 ช่อง 5 ช่องเราก็อาจจะได้กำไรหลักพัน แต่ว่าถ้าเราต้องการกำไรหลักแสนอย่างเงี้ย ต้นทุนเราก็ต้องเป็นล้านแล้วนะ เพราะฉะนั้นสังเกตได้ว่าถ้าเราจะกินแค่ 3 ช่อง 5 ช่อง แต่เอากำไรสูงๆอะค่ะ ต้นทุนเราต้องสูงแล้วนะ แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ต้องระวังก็คือตอนที่เราเริ่มอะค่ะ เราอาจจะลองแค่ไม้เล็กๆ ไม้ที่เรามั่นใจ ความเสี่ยงก็จะน้อยหน่อยทำ MM น้อยๆ ไว้ ถ้าเราขาดทุนเกิดผิดพลาดผิดอะไรเราก็จะไม่ได้เสียหายเยอะ แต่ว่าพอจุดที่เราเริ่มทำได้เริ่มมั่นใจ เริ่มได้กำไร แล้วเราจะขยับไม้ สมมุติเราตั้งต้นทุนเริ่มต้นไว้100,000เราเทรดแล้วเริ่มได้กำไรแล้ว เริ่มมั่นใจจะขยับเป็น 200,000 ไอ้จุดนี้แหละยิ่งต้องระวังเลยนะ เพราะว่าพอเราเริ่มมั่นใจมากขึ้นใส่เงินใหญ่มากขึ้นบางทีพอเราพลาดนะ ไอ้ที่ได้มาก่อนหน้านี้มันจะหายไปหมดเลย อันนี้ผ่านมาแล้วก็หลอนเหมือนกันค่ะ ไม้ที่พลาดอ่ะเป็นจุดที่เราเริ่มขยับไม้ตัวเองให้ใหญ่ขึ้นนั่นเองค่ะแล้วที่ได้กำไรมาก่อนหน้านี้มันก็หายไปหมดเลยในการขาดทุนไม้เดียวไม้นั้นเฮ้ยนี่ไงเล่นแล้วได้อ่ะไปต่อไปต่อไปต่อต่อปุ๊บพอถึงจุดที่เขาทิ้งอ่ะเขาทิ้งเลยไงแล้วเวลาทิ้งมันไม่ได้ค่อยๆลงถูกไหมคะมันแบบมันเป็น big bag ลงมาอย่างเงี้ย ต่อให้ขาย MP อ่ะก็ยังเรียกว่าเละอ่ะ <laughs> เละอยู่ ทีนี้มามองในส่วนของการเป็น VI บ้าง คือเราอาจจะไม่ได้ถือยาวขนาดเป็นหลักแบบ 5 ปี 10 ปีก็ได้นะ แต่ว่าเรียกว่าลงทุนหุ้นด้วยพื้นฐานแล้วกันนะคะ อาจจะถือยาวขึ้นหน่อย ไม่ใช่แค่ day trade 3 ช่อง 5 ช่อง อาจจะถือสักเดือนหนึ่งไหม 3 เดือน 6 เดือน หรือปีหนึ่ง แต่ว่าเลือกหุ้นที่มีพื้นฐานนะคะ เพราะหุ้นซิ่งเวลาเราเข้าไปซิ่งบางทีเรายังไม่รู้เลยเนาะว่าเรารู้แต่ชื่อหุ้นอะแต่เราไม่รู้ด้วยซ้ำเขาทำกิจการงบเขาเป็นยังไง เพราะว่าเราเข้าไปแป๊บเดียวเราก็ออกแล้วนะคะ มันจะคนละแบบกัน ถ้าเราลงทุนด้วยพื้นฐานเราอาจจะต้องใช้ระยะเวลากับเขานานกว่า ก็คือเงินเราที่เอาไปลงทุนตรงเนี้ยเราอาจจะต้องปล่อยเขาไว้ run trend อยู่แบบนั้นแต่ข้อดีก็คือเราไม่ต้องมาพะวงกับเขาเยอะค่ะ เพราะถ้าหุ้นที่เราเลือกเนี่ยเป็นหุ้นพื้นฐานดีอยู่แล้ว กิจการเขาดีอยู่แล้ว เราสามารถซื้อทิ้งไว้นะคะ แล้วก็มองดูเขาเติบโตได้เดี๋ยวกำไรเขาอาจจะโต หรือเขาจะมีข่าวดีๆอะไรออกมา ราคาหุ้นก็จะตอบรับไปตามนั้นนะคะ คือเราไม่จำเป็นต้องซื้อแล้วมาเฝ้าจอว่าเฮ้ยเดี๋ยวเขาจะลงหรือยังแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเลือกหุ้นพื้นฐานดีแล้วจุดเข้าต้องดีด้วยนะคะ ก็คือซื้อในราคาที่เหมาะสมอะค่ะอย่าไปซื้อราคาตอนที่เขาตอบรับข่าวแล้วหรือว่าขึ้นมาแพงแล้ว อันนี้ก็ต้องประเมินกันอีกทีนึง หุ้นดีแต่แพงเราก็ไม่ซื้อเหมือนกันนะคะ เราซื้อในราคาที่ถูกหรือราคาที่เหมาะสมกับเขาค่ะ ทีนี้ถ้าใครยังไม่มั่นใจหรือว่ายังไม่เคยลองทำเนี่ยค่ะ ก็อาจจะลองแบ่งสัดส่วนพอร์ตดูก็ได้นะคะ แบ่งมาส่วนหนึ่งก็เอาไป day trade ส่วนหนึ่งเอาไว้ลอง run trend ดูค่ะ ลองเลือกหุ้นที่ชอบแล้วลองถือเขาดู แล้วก็สังเกต performance ดูก็ได้ค่ะว่าอันไหนมันทำกำไรได้ดีกว่านะ แล้วสไตล์ของเราเนี่ยเหมาะกับแบบไหนมากกว่าค่ะ คือยังไงก็ตามอะค่ะ การเทรดมันขึ้นอยู่กับนิสัยของแต่ละคนเนาะ บางคนอาจจะสบายใจกับการที่ฉันได้ถือหุ้นที่พื้นฐานดี ฉันถือแล้วสบายใจ ฉันซื้อปุ๊บแล้วก็ไม่ต้องไปคอยพะวงว่าเฮ้ยเดี๋ยวราคามันจะผันผวนอะไรเยอะแยะ แล้วก็รอปันผลรอเขาเติบโตไปเรื่อยๆ ในขณะที่บางคนอาจจะรู้สึกสบายใจมากกว่าในการที่เอาเงินของเราไปลงทุนในระยะเวลาสั้นๆอ่ะโฉบปุ๊บอ่ะฉันเก็บเงินสดกลับมา เก็บกำไรกลับมา ฉันมีเงินก้อนอยู่กับตัว ฉันไม่ต้องไปทนความผันผวนในหุ้น หรือว่าไปต้องไปลุ้นว่างบไตรมาสนี้เขาจะออกมาดีไหม หรือวันรุ่งขึ้นจะมีสถานการณ์อะไรมาเปลี่ยนแปลงให้ราคามันเปิดแก็บลงหรือเปล่าอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ ลองสังเกตตัวเอง อันนี้มันไม่มีถูกไม่มีผิดจริงๆ แล้วแต่ว่าใครลงทุนแบบไหนแล้วสบายใจกว่าแล้วได้กำไรมากกว่า แล้วก็ในอีกประเด็นหนึ่งก็คือการที่เราต้นทุนน้อยอะค่ะ อาจจะเป็นเพราะเราอายุน้อยด้วยหรือเปล่าเอ่ย เราอาจจะเพิ่งเรียนจบนะคะ อายุแค่ประมาณ 24-25 คือทำงานแค่ปี 2 ปี แล้วก็มีเงินเก็บก้อนเล็กๆก้อนนึง แต่เราเริ่มลงทุนแล้ว หรือเดี๋ยวนี้นะคะ ก็เห็นน้องๆวัยรุ่นบางคนอยู่ม.ปลายอยู่เลยนะคะ ก็พ่อแม่ก็ปลูกฝังเรื่องการลงทุนและให้ฟังข่าวหุ้นให้ลองติดตามข่าวหุ้นดู บางทีก็อาจจะให้เงินก้อนหนึ่งมาลองลงทุน จะบอกว่าน้องๆเหล่านี้จะได้เปรียบมากๆค่ะ ถ้าคุณเริ่มลงทุนตั้งแต่อายุน้อยๆ ลองนึกดูนะคะ การที่คุณอายุแค่ 24-25 แต่มีเงินทุน 50,000 กับอีกคนหนึ่งที่อายุ 40 มีเงิน 1 ล้าน ในขณะที่คุณอายุ 25 แต่คุณเริ่มลงทุนแล้วอ่ะ คุณได้เปรียบมากๆ เพราะคุณสามารถทำเงิน 50,000 ของคุณอ่ะให้เติบโตได้ตั้งแต่อายุน้อยๆค่ะ ใครจะรู้บางทีอายุ 40 คุณอาจจะไม่ได้มีแค่ 1 ล้านแล้วนะ แล้วก็หลายๆคนอาจทำพอร์ตให้โตจากการได้กำไรอย่างเดียว แต่ว่าอย่าลืมนะคะ เราสามารถเติมเงินได้ค่ะ พอร์ตโตเพราะเราเติม วันนี้พูดหลายรอบแล้วแหละ ยิ่งถ้าคุณมีเงินเดือนที่แน่นอน อาจจะแบ่งสัดส่วนไปเลยค่ะ ว่าเราจะ DCA หุ้นตัวนี้ทุกเดือนหรือว่าทุกสัปดาห์ เงินเดือนออกปุ๊บเราก็แบ่งมาเลย 5,000 10,000 แล้วแต่ไม่จำเป็นต้องเยอะก็ได้นะคะ สมมุติเราลงทุน 50,000 ใช่ไหมคะ ถ้าเราเติมไป 5,000 เนี่ย พอร์ตเราโต 10% แล้วนะ แล้วถ้าเราเติมเข้าไปอย่างเงี้ยทุกเดือนนะคะ เราจะมีเงินลงทุนที่เยอะขึ้นเรื่อยๆค่ะ จากนั้นเราก็เอาไป DI หรือ Day Trade ก็ได้ค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะได้รับประโยชน์จากคลิปนี้นะคะ ใครมีประสบการณ์อะไรก็แชร์กันได้นะคะ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ช่อง Money Hero ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทีมงานค่ะ แล้วก็จะได้ไม่พลาดสาระดีๆจากพวกเรานะคะ วันนี้เพิร์ทลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย